สวัสดีครับทุกท่านครับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำการสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ผู้แนะนำนะครับในตัวอย่างนะครับเรา ได้รับลิงก์จากผู้แนะนำของท่านแล้วนะครับท่านก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าสมัครสมาชิกนะครับยกตัวอย่างนะครับเราก็กรอกชื่อของเราลงลงไปได้เลยนายโชคดีนะครับ ยกตัวอย่างนายโชคดีนามสกุลมีตังครับ นามสกุลมีตังนะครับ โชคดีมีตัง รหัสผ่านนะครับเราตั้งเองนะครับตรงนี้ผมยกตัวอย่างเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ประเภทบัตรกดไปที่พาสปอร์ตนะครับไปพาสปอร์ตก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เลขที่บัตรของท่านเข้าไปนะครับ ที่อยู่ตรงนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าบริษัทจะจัดส่งสินค้าไปท่านต้องกรอกที่อยู่ให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ ผมยกตัวอย่างหนึ่ง สอง สี่ทับสามก็แล้วแต่นะครับ ลาดพร้าวผมยกตัวอย่างตามนี้นะครับ ยกตัวอย่างที่กรุงเทพมหานคร เขตเอาเป็นเขตบางกะปิก็แล้วกันนะครับแล้วก็คลองจันทน์ก็แล้วกันนะครับตัวอย่างตามนี้นะครับทางโปรแกรมของทางบริษัทก็จะรันขึ้นมาให้อัตโนมัติได้เลยถ้าท่านกรอก จังหวัดอำเภอตำบลชัดเจนนะครับก็จะ มีรหัสไปรษณีย์ขึ้นมาเลยนะครับส่วนเบอร์มือถือสำคัญมากนะครับท่านต้องใส่ให้ครบนะครับเพราะว่าเวลาจะส่งสินค้าเนี่ยบริษัทขนส่งจำเป็นที่จะต้องโทรหาท่านนะครับแล้วก็ธนาคารนะครับยกตัวอย่างธนาคาร นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบนี้นะครับผู้แนะนำครบสมัครสมาชิกท่านก็กดสมัครเข้าไปนะครับ พอกดสมัครเข้ามาแล้ว นะครับ ท่านก็จะมีรหัสเป็นชื่อนาย โชคดีนามสกุลมีตังนะครับ นายโชคดีนามสกุลมีตังหลังจากนั้นท่านจะต้องซื้อสินค้านะครับท่านจะต้องเข้าซื้อสินค้านะครับเพื่ออัปเกรดสมาชิกนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้ท่านยังไม่มีตำแหน่งทางธุรกิจนะครับท่านจะต้องสั่งซื้อสินค้าเพื่ออัปเกรดตำแหน่ง Silver ตำแหน่ง Gold นะครับ เข้าไปที่สี่ขีดด้านมุมบนด้านซ้ายแล้วก็เลื่อนลงมา ที่สั่งซื้อสินค้านะครับ กดสั่งซื้อสินค้าครับ พอกดสั่งซื้อสินค้านะครับ ในโปรแกรมก็จะนำท่านเข้ามาที่เมนูเลือกซื้อสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพูเรซ่านะครับ แบบหนึ่งกล่องหรือแบบชุดสองกล่องนะครับหรือแบบชุดสี่กล่องตำแหน่งโกนะครับ สองพัน คะแนนนะครับหรือแบบคละกัน หรือแบบซื้อจำนวนมากนะครับ ยกตัวอย่างเราซื้อสินค้าประเภท สองพัน คะแนนนะครับซื้อ สองพัน คะแนนเราตรวจสอบได้เลยนะครับเข้ามาที่ สองพัน คะแนนพูเรซ่ารหัสนี้ถูกต้องไหมสี่กล่อง ห้าพัน บาทนะครับคะแนน สองพัน นะครับเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วท่านก็กดยืนยันสั่งซื้อนะครับพอยืนยันสั่งซื้อแล้วโปรแกรมก็จะนำมา ที่หน้าถัดไปนะครับ หน้าถัดไปก็จะตรวจสอบในเรื่องของที่อยู่ในการสั่งซื้อนะครับ ในการสั่งซื้อนะครับ ก็ยืนยันการสั่งซื้อครับ ยืนยันการสั่งซื้อแล้วกดดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็ให้ยืนยันการสั่งซื้ออีกรอบนะครับ นะครับ ยืนยันอีกรอบหนึ่งกดไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงในเรื่องของหน้าการชำระเงิน ถ้าท่านต้องการที่จะชำระผ่าน Payment Gateway นะครับ ตรงนี้ก็จะมี Credit Card มี Mobile Banking นะครับ ในตรงนี้ผมจะกดที่ Mobile Banking นะครับ และกดไปที่ Mobile Banking ของผมที่กสิกรนะครับ ผมก็จะกด ศูนย์ แปด อ่า ตรงนี้เพื่อกดชัดเจนแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า Submit นะครับ เมื่อกดคำว่า Submit แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ท่านเลื่อนลงมาถึงล่างสุดเลยนะครับ ก็กดคำว่า Make Payment ครับ หมายถึงชำระเงินนะครับ พอกด Make Payment แล้วเรียบร้อยนะครับ ระบบเขาก็จะลิงก์เข้าไปที่ธนาคาร ชิวเพย์คุณได้รับบิลใหม่จากชิวเพย์นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น Payment Gateway ที่จะเลื่อนมา ท่านก็จะมีเวลาในการชำระเงินอยู่ที่ สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะทำได้ง่ายครับในแต่ละขั้นตอนนะ
สั่งซื้อแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันของทางธนาคารอีกรอบหนึ่งเพื่อ confirm การสั่งซื้อกับทาง Payment Gateway นะครับ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆครับ เหมือนทุกครั้งครับเข้าล็อกอิน แล้วก็กดรหัสผ่านในหน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่าน แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ธนาคารนะครับ หลังจากที่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้ดูการแจ้งเตือนข้างบนมุมขวามือข้างบนครับ ก็จะมีคำแจ้งเตือนมาว่ามีการสั่งซื้อนะครับ โดยชิวเพย์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างมุมขวาด้าน ล่างนะครับ แล้วก็กดชำระเงินตรงนี้ ถือว่าเป็นการชำระเงินแล้วเรียบร้อยนะครับ